เปิดครัวทุกคนวันนี้นะพบกับเมนูสะเดาซีอิ๊วหวานปลาเก๋าเผาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ที่เห็นอยู่นี่นะคือไข่ขาวกับเกลือคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วก็ยกปลาเก๋ามังกรของเรานะวางลงไปเลย เอาเกลือที่เหลือนะพอกให้ทั่วตัวปลาเลยพอเสร็จแล้วนะเราก็ยกปลาเนี่ยมาไว้บนเตา แล้วก็เผาทิ้งไว้เลยเป็นเวลาสองชั่วโมง มาทำตัวน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานกัน น้ำตาลโตนดนะสามส่วน น้ำมะขามเปียกหนึ่งส่วน แล้วก็ซอสฝาแดงของภูเขาทองนะสองส่วน แล้วเราก็เคี่ยวเลยให้มันละลายเข้ากันดี มาลวกสะเดากันลวกประมาณ สามสิบ วิ เสร็จแล้วตักขึ้นแล้วเอามาน็อกน้ำเย็น ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วไปจัดจานกันเลย แล้วเนื้อปลามันสุกกำลังดีทุกคน แล้วเรานะกินคู่กับสะเดา น้ำจิ้มซีอิ๊วหวานแบบหวานหวานเค็มเค็มหอมหอมอุ๊ยอร่อย แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูสะเดาน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานปลาเก๋าเผาเชฟกระทะยักษ์จ้า